สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนเนาะสำหรับใบงานที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องของการได้ยิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการได้ยินเนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยสับสนแล้วก็อาจจะทำให้ความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเรื่องของความได้ยินเป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะเฉลยให้นักเรียนเพื่อจะได้ทำได้ถูกต้องเนาะเพราะว่าตัวชี้วัดนี้เนี่ยส่วนมากจะต้องเรียนค่อนข้างลึกพอสมควร ถ้าเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมาสเตอร์อาจจะพาให้นักเรียนได้ฟังเสียงต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสเตอร์เฉลยให้ไปก่อนแล้วนักเรียนก็ไปแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนเจาะลึกกันเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะอันดับแรกนักเรียนเข้าไปที่ ลิงก์ที่มาสเตอร์ส่งให้แล้วเนาะกรอกชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่าวันนี้มาสเตอร์ไม่กรอกนะครับไปเลยนะครับ อันดับต่อมาก็ใส่ชั้นให้ถูกต้องนะครับอ๋อไม่กรอกไม่ได้เนาะเนื่องจากว่าจะต้อง อ่ากดถัดไปนักเรียนก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ มาสเตอร์ชื่อไชยสิทธิ์ละกัน โอเคชั้นป สองทับหนึ่ง นะครับเลขที่ศูนย์นะครับ จากนั้นกดถัดไปเลย เมื่อกดถัดไปแล้วอ่าคำตอบมันเหมือนมันมีน้อยมากเลยนะครับแต่จริงๆแล้วนักเรียนสามารถเลื่อนนี่ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ได้นะครับอ่าเราลองมาดูเสียงแรกเสียงฟ้าผ่าอันนี้เป็นแน่นอนเลยนักเรียนรู้อยู่แล้วดังแน่ๆนะครับบ้านใครฟ้าผ่าเบานะครับคงคงไม่เรียกว่าฟ้าผ่าอาจจะเรียกว่าฟ้าร้องเฉยๆนะครับต่อไปเสียงแก้วแตกมันสามารถเป็นเสียงสูงก็ได้นะครับเสียงดังก็ได้นะครับแต่แก้วแตกส่วนมากจะดังเพร่งเพราะฉะนั้นยึดหลักของเสียงสุดท้ายนะครับก็คือเสียงเพร่งก็คือเสียงสูงนั่นเองนะครับกดเลือกเสียงสูงนะครับต่อไปเสียงระฆัง เสียงระฆังเนี่ยเป็นเสียงที่เป็นไงครับค่อนข้าง กังวานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเสียงยาวนะครับเสียงระฆังบางคนก็บอกว่าเป็นเสียงดัง ก็ได้นะครับแต่ว่าระฆังบ้านมาสเตอร์มันก็ไม่ได้ดังมากแต่ว่าเอ่อเสียงมันค่อนข้างยาวนะครับก็คือเสียง มง หรือเป้ง ยาวๆมันมีความก้องกังวานอยู่นะครับต่อไปเสียงกลับเสียงกลับเป็นยังไงครับเสียงกลับก็บอกอยู่แล้วเสียงสั้นนะครับอ้าวต่อไปเสียงกระซิบอันนี้ง่ายเลยตอบว่าเสียงเบาแน่นอนนะครับต่อไปเสียงตะโกนเป็นไงลูก เสียงดังนะครับและต่อไปเสียงเครื่องบิน อันนี้ถ้าใครอยู่ใกล้กับเครื่องบินจริงๆเราจะรู้ว่าเสียงเครื่องบินนี้ค่อนข้างจะดังนะครับและเสียงปืนใหญ่อันนี้ดังแน่นอนนะครับต่อไปเสียงนกหวีดเสียงปรีดเนี่ยไม่มีบ้านใครนะครับเสียงนกหวีดปรีดอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเสียงนกหวีดค่อนข้างจะเป็นเสียงสูงนะครับก็ตอบเสียงสูงสุดท้ายเสียงม้า บอกแล้วยึดเสียงสุดท้ายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเสียงม้าก็ต้องเป็นเสียงสูงนะครับ โอเคนะครับ ลองไปดูเฉลยกัน คำตอบได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบเต็มสิบอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนย้อนดูแล้วก็ลองทำให้ถูกต้องนะครับ คนไหนที่คะแนนยังไม่ถึงสิบทำเลยนะครับ มาสเตอร์เฉลยให้แล้วเนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ